แล้วห้อยเลย
เออเหลืองงามแห้ง
ว่า นี่ดิกำลังเห็นนี่
อืม
เอา
เนาะ
เก็บเบิ่งบาน
อุ้ยดอกใหญ่ๆเลยเนาะ อุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่ตะแกรงหวานนี่แห้ง
ห้าบาน
เก็บปาน
ยายเก็บเบิ่ง ห่วย เก็บไปเก็บมาก็ ได้เครื่องตาได้ได้แกงได้เครื่องตาไปได้หนอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศพอกันเสาร์วันที่สิบจ้ะพี่น้อง แม่ในน้องพญาพรเนาะ
แมน
มิถุนายนหกแปดจ้า เขาป้าคือเก่าจ้ะพี่น้องมานี่ มาสองคนมานี่เพราะว่าลูกที่อยู่แพ็คของแพ็คหยังเนาะถาพ่อถาแม่
แมน
กลับไปกับพ่อได้ส่งจ้ะพี่น้องขับรถไปส่งให้เอาสิโศกสิมานบอกกับยังมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่กัดกับผู้พระล้านสูงจ้ะพี่น้องอำเภอนาเฉลยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ดอกแรกแห่งมันเนาะพญาพร
แมน ดอกแรกแหกมัน
สีสีมานบอมานี่เพราะว่าเฮ็ดก็เริ่ม
เริ่ม
ช้าๆลงเนี่ย
เริ่มบ่ายเนาะโอ้ยสองดอกตัวนี้
แม่ สีมีพอได้เล่มบ่จ้ะ
เดี๋ยวเห็นคือดอกเดียว มาจิ้มมาสองดอก
กำลังพ่นออกจากโบกจ้ะ ตรงงแดง ออกบ่หลาย สี่ดอกจ้ะ ตัวนี้มันบานจ้ะพี่น้อง อืม
มื้อนี้อากาศก็ ครึมๆคือฝนสิตกอีก ประกันเลาะป่าเลาะเขากับยาย แต่ละมือ แต่ว่าเฮ็ดก็เริ่มไหวแล้วล่ะพี่น้อง เออ ยายเพิ่นว่าเพิ่นพอเลย จักดอกเนาะเฮ็ด โอ้นี่เฮ็ดละโงกขาวมันบาน มันมีจุ่มบ่โอ้จุ่มก็มีอยู่ยาย เออเคยเห็นจุ่มอยู่พุ่น เอาเอาไปเบิ่งตัวพุ่นซะก่อน ไปเบิ่งน้ำยายซะก่อน แต่ว่าก็พ่อได้เก็บอยู่ พ่อได้เก็บได้แกงอยู่ ไปเบิ่งน้ำยายเบิ่ง ว่าสิโศกสิมานคือคู่มือบ่มื้อนี้ ว้าย ตายเหรอ โอ้อย่าขึ้นล่าแน่นอน แต่ว่า งามแน่บ่งามแน่โอ้ย พุ่น พี่น้อง
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่เป็นแดงๆอยู่พุ่น โอ้ย
มาเก็บก่อน
เอาบาน เก็บเบิ้งบาน ดอกกำลังพอดีงามเลย
งามเนาะ
แม่นซ้ำนี่ละพอดีนี่
เตรียมตามันมันมันมาเนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเริ่มห่างละ
มันขึ้นละ
บ่เนาะ
เออตัวนี้ขึ้นละก็บ่เอาเอาไว้เป็นเสือต่อไป
เสือมันหลายแหงบ่มัน
บ่พ้นลิง ฝนมันตกมือ
เอาตัวตัวบ่ขึ้นละเนาะ
อืม นี่ตัวหนึ่ง
บ่
อืม บ่เอาดอกตัวนี้
อืม
เอาอยู่ไป ไปไปเบิ่งอัน
ไปนะ
เห็ดละโงกขาวบาด ตัวผู้ใหญ่ขวานยางไปพอมัน แต่ว่าบ่ทันได้เขาเบิ่งไกลๆดอกยายเอิ้นก่อน ก็เลย มาหายาย ก่อนก่อน ก็มาได้เก็บ แต่ว่าเห็นแบบแบบดอกมันบานนะ แต่ว่าเห็น เห็นมันจูมดอกหนึ่ง
แค่นี้ก็เคยออกเนาะ
ออกแนวแถวนี่
มันบานเนาะ
นี่เห็นละโงกขาวมันบานนะวะ
เออเห็นจุ่มได้ได้นี่แม่นได้แบบนี้
บ่ ก็แวบๆดอกหนึ่งอยู่
เออ
แต่ว่าสิมีอีกบ่เท่านั้นล่ะ
เฮ้ยมันเรื่องของข้างกันกัน
ใช่ล่ะ
เด้เขาเขาจะอุหลีห้อยปาดขา
โอ้เขาเก็บเมื่อวานนี่ แน่นี่มันบานนี่ โอ้ โอ้
อืม
โน่
ดอกนึง
เอาเลยบ่
เออเอาเลย โอ้ย ดอกนึงก็ยังดีเนาะ
เออดอกหนึ่งยังดีงามเด้นี่ หาเบิ่งอีกวะนี่เคลียร์เบิ่ง นี่ใบตองตุ้งกู เออ จนจนมันสิเปื่อยแล้วเนาะ จนมันเซ่ล่ะ
โอ้ปาดขาดอกนี่ขายดอกจัง สูงดิ
เขาเก็บเมื่อวานนี่บ่ แต่ว่าเฮ็ดนี่
คอยเก็บอยู่นี่ตัวค่อยพี่น้ำเลย
บ่
ที่หาดอกกำลังหา
มันสิออกขึ้นเรื่อยๆ หาอีกเบิ้งสี่สี่มองเขาเก็บ สังเกตเบิ้งถ้ากกไม้ล้มๆนั่นเขาเหยียบล้มๆนั่น คือมองเขาเก็บเห็ดน่ะ ส่วนมากเพิ่นสิ เกิดขึ้นมองได้เพิ่นเคยออกที่พี่น้อง ถ้ามองเพิ่นบ่เคยออกนี่โว้ยแล้วเลย เห็นบ่ล่ะยาย บ่เห็นเนาะ เอาหาเบิ่งคักๆเบิ่งโอ้ยนี่เดบานดอกหนึ่ง นี่ ยังจุ่มๆอยู่ในหมู่บ้านนี่ ยังแดงๆนี่เงาอ่ะเปิดเบิ่ง
ไหน
แม่นบ่
เออเฮ็ดละโงกตัวนี้
ห่วย เปิดขึ้นตัวดอกล่ะ ขึ้นขึ้น นั่น
หาดอกตัวละ
ง่วย
โอ้ยนี่ดิ
โอ้ยหักเลยวันเอา
เอา
เปิดออกเปิดออก
จัง พี่ยังเห็นเป็นแบบนี้
โอ้พุ่นเออเออพุ่นอุ้ย พุ่น ง่วย มีอีกบ่
แค่นี้ละคือ
ห้าบาท
เก็บปัน
ยายเก็บเบิ่ง ง่วย เก็บไปเก็บมาเลย ได้เครื่องตาได้ได้แกงได้เครื่องตาไปได้หนอ
แม่น
เครื่องตาแล้วก็แกงบาทนี่ โอ้ แต่ว่า แกงคู่มือก็แซ่บคู่มือได้ล่ะ เก็บเห็ดไปเมื่อยๆหิวเข่ามันแกงมันโอ้ยยังมันแซ่บ
เฮ็ดหน้าแดงจ้ะ ดอกแข็งเลยแฮะ
เอา มันอีกแล้วบาท มันเท่าเล็กเท่าน้อย ก็สิบ่ได้เต็มตาบ่มื้อนี้เนาะ
<laughs> คอยหาไปดิ
คอยหาไปนี่ละ อืม แดงอ่องตองเลย
มันก็ออกอยู่ออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องแต่ว่ามันสิออกบ่หลายเนาะ
แม่น
ออกแต่พวกเฮาได้เก็บได้เกียงนี่นะ นี่ดิดอกหนึ่ง
โอ้ย เดียวว่า แค่ถ้าคุณเคยออกบ่เห็นละโง
ไปพ่อ
ห้าหกดอกบ่ เฮ้ย ออกหน่อยแท้ อุ้ยแปดบ่ อุ้ย
ของงามอยู่นี่ฟ้าแฝด
เนาะ
ฟ้าแฝดติดกัน
เอา
อ๋อ
เก็บเบิ่งบาน
นี่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ อุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่ตะแกรงหวานนี่แห้ง
แกงแล้วหมดนี่ แกงอีก หิวเข่าวได้เด้นี่ท่านกินข้าวเช้าอยู่
พี่น้องว่าให้มาแกงเฮ็ดให้เบิ่งทั้งผู้ มือใหม่ก็เนาะ
แม่นโอ้ยเบิ่งแน่น่ะ
ฟ้าแฝด
แปด
โอ้บ่แม่นแฝดแตะคนเด้อเฮ็ดกับแฝด ตัวนี้ดอกเดียวเนาะ
แม่นคือออกดอกเดียว
ดอกแดงจ้ะ สามดอกจ้ะ
อืมจะงามนี่เนาะ
นี่ผงอีปะ พอบ่ ฮะ พอจุบ่ โอ้ยละโงกเหลืองงามตัวนี้
ออกหน่อยแท้
นี่แต่กี้มันเคยออกที่เที่ยวนี่ดูหันมันบานสองดอก ดอกทวนบ่ฮะ ดูหัน
ที่หาดอกหกดอก
บ่ อุ้ยสีเหลืองงามตัวนี้
แล้วไอ้ห้อยเลย
เออเหลืองงามแห้ง
ไม่ว่า นี่ดิกำลังเห็นนี่
อืม
นี่ต้นนี้กำลังเห็นนี่
อืมพี่น้อง เหลืองไอ้ห้อยเลย เอาเก็บเลยจ้ะ โอ้ตัวนี้แมงกินเนาะ
แม่งกิน
เอาแต่ดอกมัน มันเคยออกหลายได้อยู่นี่
เนาะ
มันกำลังออกเลยนี่
นั่นแหละมองกัน
ค่อยมา
มันเคยออกหลาย แต่ว่าเห็นเขาหักเอาเบาวันหักเอาดอกมัน
บ่ เอาหันนี่บ่
บ่ซีเมนแต่ว่านนี่คือ
มันนี้บ่หันมีที่หัน
แต่นี่เขาเก็บไปแล้วนี่
อืมเขาบ่หันมาหา เขาอาจจะบ่หาก็ได้เอาแต่อันนี้มันเนาะ
เขาว่าเห็ดมันบ่ออกเนาะ
อืม หาดอกจ้ะ เอาสองจุ่มจ้ะ
บางพุ่มใหม่เกือบบ่เห็น
ดอกนี้หน่อยเนาะ
พอดีครับ
โอ้ดอกเหลือง นั่น
เออเหลือง
เอาเลยเนาะ
เอาเลย ไข่ก็ยังมีอยู่เนาะ
อืม นี่ดิ
อุ้ยเนาะกำลังมื่นตา เกือบบ่เห็น
มันถ่วนแล้วนี่เนาะ
ทวนเลย
ถ่วนที่เหลื่อมสิออกดอกนะ ตัวนี้เปื่อย
เปื่อย
ก็ได้
ไปเก็บมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่ เฮ็ดมันเหลื่อมบางอะดิ สองจุ่มจ้ะ นี่แดงๆสมๆจ้ะ นี่ดอกเดียว ออกดอกเดียวเนาะ
แม่น
นี่ว่างาม
พูด ดอกเดียวงามเลย
เอาพอได้เกียงอยู่ดอกเนาะ
แม่น เบิ่งตาทีละ
ไปเกียงไงจ้ะพี่น้อง
พูด
สวงเฮ็ดมันบ่มีเนาะ
เกือบเพิ่งตาเลย
ตา ดอกนี้ก็เป็นแนว <laughs> จิ๋วเถอะ
หิวคัก
เออ โอ้ยออกเป็นยังไงเนาะถึงถอนเปื่อยละ
เห็ดละโงกเหลืองดอกบัวใหญ่เด้อเนาะ ละโงกเหลืองละโงกแดง
หมดเต็มตาไว้ดอกพี่น้อง เนาะ
แม่นละโงกขาวเต็มตาเลยป่านนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดปวกกันพ้นเนาะ
ดอกปวกดอกเดียว
อืม
โอ้ย
ได้หลายดอกก็ได้ได้เกียงเลยนี่เนาะ
ห่วยหอเศร้าดอกไอ้แกงหนึ่งหมดเลยนี่
ยังไปบุญหุ่มใจกันเผ็ดพี่น้อง มันเคยออกดีนะ ห้าสิบปอนด์กับน้องออกกับไอ้นางเขาได้ แยกกันไปได้กับพญาฟอน มาถาเราอยู่นี่ล่ะหุ่มใจ หางงเมื่อไรจ้ะ แกงใหญ่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเหลือกห่างแล้ว หาลองหวนใหม่จ้ะ อืมบ้านสวยออกดี เออ นี่บ่ หาบนก่อน ไอ้ละโงกเสียดของที่เด็กอยู่นี่ บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นพอดอก มันเคยออกก็บ่ออก มันสิเบิดซ้ำมันล่ะ มันเบิดซ้ำแล้ว เฮ็ดหยังล่ะสิออกอีกบัดนี้ บ่ อันละโงกขาวอยู่หันบานถิ่มหมู่ ทางไก่น่ะ เรียบร้อย มันสิเบิดได้ละละโงกขาว อ๋อเนาะ ออกไปล้างเนาะเป็นแผ่นอยู่ ที่นี่นะ ออกบ่เนาะออกบ่หลาย ไป ไปครับบานละบานจ้ะพี่น้อง สีเหลืองจ้ะ สีเหลืองสอง ตอนนี้เอาอยู่บ่
บ่ว่าแล้ว
แม่งกินเนาะ มาพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่หาดอกเนาะ
แมน
หาหกดอกข้างไข่
บานน้ำ บานกระช่องดอก
มาเมื่อออกไม่เห็นยังมีไข่อยู่เนาะ พ่อได้เก็บอยู่
ไป ออกเลือก
อืม
สั่นตัวถ้าออกเลือก
อืม
จิ้มยาก
ดินโอบเลย
วันนี้ ดินเพิ่นเอาไปเปื้อนหมูได้บาด
อุ้ยไข่ใหญ่แฮะ จูมใหญ่ครับ
ใครอยู่ที่ดิน
อืม อืม อยากจะมองเก่าก่อน พี่จูมงามเลย อืมมันเคยอัน ดอกใหญ่เนาะ
แม่น
ที่มันบานสองดอก
บ้านก็มีเนาะ
อืม บานสามสี่
ข้าหักใหม่
ว่าถึงเรียมดีจ้ะพี่น้อง
ดอกนี้
โอ้ย งามแฮะ แต่นี้น่าจะไปแกงกิน
เก่งกับผ้าเครื่องนะเนาะ
เงียนไปเลย
แต่บ่ผ้ามันใหญ่โหด
โอ้โหเข้าเต็มตาแล้ว เนาะ
แม่น อันนั้นเป็นละโงกแดง
ดอกหน่อย ตอนนี้ก็เอาหลวนเนาะ บ่เอาถุงกลับตัวนี้ เปลี่ยนเนี่ย กระตาก็ได้ขึ้นมาเนี่ยอย่าจิ้มหนองเลย
เครื่องแล้ว
เครื่องกระตาใหญ่เนาะ
แม่น ฟังอีกทีบ่
หมดแล้วโอ้เนี่ยเดี๋ยวจูมันนี่เดี๋ยว
ใช่ไหม นี่ล่ะ ขนาดมันย่างไปเถียวหนึงล่ะ ตัวเปียบบ่หัน
แต่ว่าบ่ใหญ่ดอกดอกเดียว
เออดอกเดียวก็เอา
บ่ได้เติมกันดิ
ขับหนึ่งคนนี้ หาเรื่องไปทางลุ่มมั้ง ตะกี้คือจังทางลุ่มก็ออกเลย แล้วทางใต้
มันกำลังออกเขามามันออกเลยนี่
เด้อ
เออ เขามา
แต่ว่า
มันเฮ็ดพอดอกนี่นี่
ถ้าฝนตกมาอีกไม่รุ่นนั่นนี่
มองหันนั่นมองเด็ดน่ะ
แม่น
เนาะ
เป็นตัวเด็ดนั่นเว้ย
พี่กายเนี่ย
ออกเป็นหมูใหญ่
มูอยู่นี่เพิ่นบ่ใครไว้มาทันมามาทันเขาเลย
เอาไปเบิดตี
เออ เห็น เห็นเขานั่งเก็บงุบงุบอยู่
แปลนอยู่เด้อพี่น้อง บางหมองบางบอนกับแปลนอยู่ป่าน่าจะรวย นี่แต่ต้นบักจองเฮ็ดกากสาก ต้นหมาก ต้นบักจองหลาย เขาลูกได้กะ บ่แม่นมีบักจองบ่คู่ หน่วยคู่ลูกก็รวย น่าจะรวยนี่
พี่น้องที่คอมเมนต์มาถามบักจอง มันหมดแล้วเด้อจ้ะเนาะ
แม่น
หมด
บ่เหลือ
เบิดฤดูกาลเก็บบักจองแหละพี่น้องบ้านนี้เบิดฤดูกาลบักจองเบิดพอดี
เพราะว่าเขาก็สั่งตลอดเนาะ
แม่น นี่ดอกพญาฝน สองดอกเนาะ
โอ้พูดสองดอกนี่
บ่ เนาะ
ดอกละค่ำ
ยังมีดอกน้อยๆอยู่นี่
ดอกน้อยๆแต่วันที่เกิดใหม่ที่ ไข่มัน
มันออกเรื่อยๆแต่ว่ามันออกบ่หลาย
เอาตื่นๆแน่เนี่ยของไข่เนาะ
แม่น
ไปก็เอาโซน
เคยออกแค่เขาเจ้าเคลียร์ ไปทางที่ชมเขา
เห็นหรือว่าไป
บ่ ไม่ใช่ดอก
ก็ได้เก็บได้แกงอยู่
ยังจะมาวัดนี่เนาะ
โอ้ยแกงสองเทื่อ
กระตาบักใหญ่ยังเลย
สองเทื่อสามเทื่อแล้วทั้งนั้น
มันกระตาหน่อยเต็มเนาะ
แม่น
ยังจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ เป็นขาเพิ่น
พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้า ได้เครื่องตาใหญ่จ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดหมูแดงหมูเหลืองเนาะ
แม่น
หมูขาวในดอกหนึ่งจ้ะ
เฮ็ดของอีตันดอกนึง
แม่มันก็เฮ็ด
ดอกสองดอกนะ
เฮ็ดดอกหน่อยแน่นอนบ่ขึ้นกับตาเนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็สิมานี่แหละพี่น้องไม่พอได้แกงอยู่จ้ะแกงใหญ่ๆพุ่นละเนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็ละตาพี่และน้องเลยจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูจอนหนูกร Channel วันหน้าพบกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ